ก็สวัสดีนะครับ อยู่ที่สนามเปตองใต้ทางด่วนนะครับ วันนี้เป็นการจัดของทีมหมู่บ้านไว้เฮานะครับ จัดทั่วไปครับ ป้องตอนนี้เปลี่ยนตีฮะ เนี่ยนักกีฬาก็เยอะนะครับวันนี้ ดูนะครับ แข่งขันทั่วไปแต่ห้ามร้อยรายชื่อทีมชาตินะ ตอนนี้ทีม กุ้งหวานสลับมือแล้วนะครับ เปลี่ยนมือเข้ามือตีกันแล้วครับ อ่าดูนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนนะ เหมือนพี่พลจะตีครับ ถ้าตีถูกได้เปรียบลูกนะครับ พี่พลฟาดกันฟัง ตรงมากขาดลูกจอดครับ เกมเดียบกนได้เปรียบลูกเต็มๆนะ โค้ชเต็บจะตัดสินใจตีตัด ป๊อกโอ้โหตีจอดเหมือนกันครับ เอาละครับตอนนี้มือตีคู่ขี้ครับ
ไม่เกี่ยวกับผมเลย
ลูกนี้
ไม่ได้เจอมันเลย
ถ้าเขาเปลี่ยนก็ได้เปรียบนะครับลูกได้เปรียบลูกเต็มๆเลยฮะเปลี่ยนครับ ดูโค้ชเติบตีลูกนี้ครับ โค้ชเติบตี ป๊อก ออกครับ ตอนนี้ได้เปรียบลูกเยอะครับสามต่อหนึ่งถ้าเข้าเปลี่ยนได้เปรียบเยอะนะครับลูกนี้ต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนโอ้เปลี่ยนงาม เปลี่ยนสวยอะเปลี่ยนสวยอะ เหมือนจะตีตัดแต้มนะ ไม่เข้าด้วยตีตัดแต้มครับ ตีตัดตีตัดปั้ง
ท่องเที่ยวทั่วไทยแน่นอนว่ะ
ครับ
นี่ณเดชน์ไงจำไม่ได้เหรอ
<laughs> จำได้ครับ
อ๋อ
จะใครล่ะก็เดชบกนครับเจ้าของคอกเดชบกนฮะ
โอ้โหทำอย่างกับม้าเลยให้ของคอก
เขาเรียกคอกอ่ะผู้พันเหลิมพาผมเรียกคอกเอ้าไม่ได้ดูลูกตีลูกนี้ไปหมดเลยอ่ะ
เหรอ เหรอ กี่แต้ม
สามแต้มครับสี่ลูกนี้ลูกนี้ไม่ออกครับแต่แพ้ สามแต้มเออ
ผมหมดไปเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงมันออกอากาศนี่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนใจรัก
นี่นี่ไม่เป็นไร นี่ แล้วเชื่อไหม
เปิดกล้องแล้วนะ
นี่ฟังนะไม่เป็นไร
ครับ
ขอเปิดกล้องแล้วเหรอ
เปิดละ
ปิดดีกว่า
เอาฟังก็ได้อะเอาต่อครับหัวแรกทีมเดชบกนนำไปสามศูนย์นะครับ
แป๊บนึง
อันนี้เป็นชิงกันตกรอบนะครับ <laughs> ภาษาไปทอง
โอ้มือเข้าพิตึบแน่นอน
ทีมกุ้งหวานนี่สลับ
ฮะ
สลับมือแล้ว
โอ้ยเข้าบี
ดูพี่พลตีลูกนี้นะครับ เขาสลับมือตีกันนะคนจัดโอ้ยข้ามหัวนิดหนึ่งอะ ผมนึกว่า ดูลูกเข้าครับ ครับโอ้ย ดูโค้ชเติบจะตีช็อตไหมครับ อ่าดูลูกตีลงเนี้ย ถูกไม่ถูกช็อตไม่ช็อต ถูกไม่ถูกช็อตไม่ช็อตไม่ช็อตนะครับพี่น้อง ตีสวยมากครับลุง
ชอบน้ำใจนาย ท่องเที่ยวทั่วไทยเนี่ยนะ
<laughs> ครับ อ่าดูลูกเข้าน้องเขานะครับ
ผมติดตามอยู่นะ
อ้าวเหรอ
เอฟ ซี นะผม
อ้าย
โอ้นิดเดียว
มาเป็นกำแพงเลยครับ
นิดเดียวมันจะพิงอยู่แล้วนะ ไม่มันจะพิงอยู่แล้วนะ จะพิงอยู่แล้ว
<laughs> อ้าวดูลูกตีพี่พลครับ
เห็นไหมล่ะ
อ่าจอดอ้าวไม่ได้ตีครับต้องช่วยคุมโอ้ยแสบนะ ดูโคตรตึบ อ่าดูลูกตีนะครับ ลูกได้เปรียบอยู่สองลูกครับถ้าปล่อยออกมา แต่ลูกบนก็คุมดี เขาจะช็อตทวารไหมปังโอ้ได้เปรียบแล้วพี่น้อง
ตึบตีตรงไม่หมาย
กลับมาได้เปรียบตรงตกหน้าแต่แพ้ถ้าดินแห้งเมื่อกี้โดนเนาะ
โดนดิถ้ามันฟึบ
โค้ชโค้ชสั่งตีครับพอน้องเขาเหลือสองลูกนะนี่ก็แม่นแต่หลุดเป็น จ๊อก
ก็ใช่ก็ถือว่าก็ใช่
ก็ใช่อ่ะ อ่าสั่งตีตามนะเพราะว่า ตีถูกว่าว่า ตีตรงมากครับข้ามหัว
ตีลบสามเลยดิทีนี้โดนสวนได้ดิ
ตีรับสาม อ่าดูครับพี่พลตีถูกนี่จะออกเพียวไหมออกเพียวไหมออกดูแล้วแต้มเดียวครับพี่น้อง <laughs> แต้มเดียว ดูต่อครับเดชบกนนำสี่ศูนย์แม่นปะ น่าจะใช่นะน่าจะสี่ศูนย์ครับ
อ่าแล้ว
ห้าบ่ ห้าศูนย์นะ ลำผิดลำถูกครับพี่น้อง แต่เดี๋ยวเจมรู้เองครับ ห้าศูนย์ก็ไม่ห่างนะครับบางทีเขาไล่กันมาม้วนเดียวก็ทันได้สิบศูนย์ก็เห็นชนะแล้ว นะฮะจะดูดูอยู่ที่จังหวะใครจะพลาด อ่าดูนะครับ น้องเขาจะเข้ามา ตอนนี้เปลี่ยนมือแล้ว เออ น้องเข้าดีกว่าตีฮะ ตอนนี้มือตีสูสีนะครับ อยู่ที่ใครจะพลาดเนี่ย มีคนจะฟาดลูกนี้ครับ มันซัดมา ปั้ง จันบินไม่มีใครได้แต้มพอเอ้ย ฟาวดูต่อครับดูต่อ โอ้ ลูกนี้ถือว่าหลุดนะครับ เข้าไปตองลูกนี้หลุดนะเพราะดินมันชุ่มชุ่มชุ่ม ทีมกุ้งหวานครับ อันนี้ก็ห่างครับห่างเหมือนกันนะ เปลี่ยนอยู่แต่มันห่างนะ ลูกนี้เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนโอ้ย มันปิ้นออกครับ ตอนนี้ลูกเสียเปรียบแล้วนะครับทีมเดชบกน ลูกนี้เปลี่ยนได้ไหมต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนหนึ่งลูกครับ โค้ชเติมไม่ตีด้วย แต่ถ้าเข้าเปลี่ยนลูกนี้จะได้เปรียบนะครับ ดูน้องก็ปั่นมา ปั้งว้าวไม่เปลี่ยนครับ ลูกซุกสวยแต่ซุกเสียเปรียบครับ โค้ชเติบจะตีแล้ว ลูกนี้จะตีอัดตูดนะลูกโคต่อสู้จะออกลูกตัวเองอยู่นะลอยมา โอ้ยมันข้ามหัวไหลพอ ตีได้อีกลูกนึง ป้อง เฮ้ย ออกลูกกด ต่อสู้ได้สองครับตอนนี้ ดูพี่พลจะวางครับได้เปรียบลูกนะครับ อุ้ยเปลี่ยนด้วยครับเปลี่ยนด้วยครับ ไม่รู้น้องเขาเหลือลูกหรือเปล่าไม่แน่ใจ ดูโค้ชตึ๊บ ตีด้วยครับไม่เข้าด้วยอ้าวไม่เปลี่ยนครับเป็นเรื่องแล้วพี่พลเหลือไหลสองลูกครับ สั่งตีด้วยครับไม่เข้าด้วย ตีรับสอง สั่งตีครับไม่เข้าด้วยเพราะว่าสองลูกนั้นมันคุมอยู่ นะครับดูนะครับ ลอยลูกนะซัดปั้ง อ้าว พี่พลตีไม่ได้ครับลูกตัวเองโดนช็อตออกแล้วเข้าอย่างเดียว ดูนะครับเหลือสองลูกนะจะได้แต้มหรือไม่ครับ เหลือสองครับ อ้าวอ้าวได้แล้วหนึ่ง หรือเปล่าวะ อ้าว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 มาแล้ว สอง สองแต้ม อ้าวดูต่อครับ
ถ้าเป็นหาปีที่แล้วนะ ก็อยากเรียนเลย เบื่อ เฮ้ย ไอ้หนุ่มผมยาวคนนี้มาจากไหนเนี่ย
โอ้ลูกนี้เข้าสวยครับ คะแนนเจ็ดศูนย์แล้วนะครับเปตอง คู่นี้ภาษาเปตองเขาเรียกตัดนรกนะครับใครแพ้จะตกรอบใครชนะก็ได้ไปต่อ ผู้สั่งตีแล้วครับตอนนี้ สลับมือกันอีกแล้วครับ
ก็เรียนไม่ตองกับกู สูบบุหรี่หนักความกินเหล้าหนักความ ผ่านรอบดึกแล้วก็เบิดพอดี ไปโคราชเลยเบิดแหงไอเป็นเขาโรงเรียนไอเป็นมาตี
มาดูลูกเข้าครับ เอ อเปลี่ยนนะ ถ้าเปลี่ยนลูกต่อลูกแบบนี้ทีมเดชบกนจะได้แต้มนะครับ
ตอนตีไอ้มันจอดไอ้มันตีตามจอด เออ
อยู่ที่ใครจะพลาด
แต่จัด จัดบนจัดละไอ้จัดบนก็แบบผ่อน แต่ผ่อนลงมา
หนูน้องเขาจะตีครับ
ผ่อนเดียวทีนี้ ทีนี้คนผ่อนถามมันผ่อนแพ้สิบเอ็ดศูนย์
ปั๊บนั่นไง ได้เปรียบลูกครึ่งด้วยครับตอนนี้ น้องเขาต้องโดนนะครับ ตอนนี้ได้เปรียบลูกหนึ่งเต็มๆนะครับ
ยังโอ้หน่อย
ลูกเข้าลูกเข้าโอ้โหเป็นต่อต่อไปครับ โค้ชเติบตีตัดแต้มอย่างเดียวครับตีตัดเกมไม่ใช่ตีตัดแต้ม ปั๊บ ตายครับ ตีตัดเพื่อไม่ให้อีกทีมหนึ่งเกมนะครับ นับ กดตึบ ตีตัดไปเรื่อยๆครับ เป่าออก โอ้ยพับไม่ออกครับ
ขึ้นมาสักหน่อยนะ ขึ้นไม่ขึ้นนะก็ได้
ทุกคนต้องเข้าเปลี่ยนหมดทุกลูกได้แต้มนะครับ เออโอ้ย
ดวงดีครับ
ตีไม่ได้
ตองดวงดีตั้งแต่ตีช็อตลูกนี้แล้ว
โคตรแสบเลย กดเติมตีไม่ได้ครับลูกนี้
ลากเป้าเลยอะตึ๊บ
ตอนนี้คะแนนเจ็ดศูนย์นะครับ ถ้าลูกนี้ดูว่าจะคมยังไงเพราะพี่พลเหลืออีกลูกหนึ่งนะไม่น่าจะเสียแต้ม จะดูลูกนี้ก่อนครับดูลูกแสบลูกนี้ก่อนครับอ้าวได้หนึ่งแล้ว
เกียร์ตกโคตรตรงเลยปิดได้ไงวะ
เขาจะเก็บสองแต้มได้หรือไม่ฮะ
ดวงก็ดีจ้ะ
ได้หนึ่งแล้วนะครับเจ็ดเป็นแปดจะได้แต้มเก้าไหม ไม่ได้ได้แปดแต้มครับ
ลากเป้า
ดูต่อครับเดชบกนนำแปดศูนย์นะครับโอ้โหลูกนี้เข้างามครับ ตอนนี้สลับมือตีนะครับ เพราะว่าโค้ชเติบหลุดก็เปลี่ยนให้น้องมาตี เปตองคนนี้ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับสำหรับผมโอ้ยข้ามหัวเสียเปรียบแล้วครึ่งลูกครับ ปล่อยออกมาเสียเปรียบหนึ่งลูกครับ อ่าดูนะครับ เอาเอาเอาอย่าอมแก่นนะครับ ลูกได้เปรียบ ถ้าอมแก่นนี้ตีรถเปล่าทันที ดูน้องเขาตีครับ โอ้ยได้เปรียบสองลูกเต็มเลยลูกนี้ออกแล้วครับ โค้ชเติบจะคุมอยู่ไหมดูนะครับ ตีตัดแต้ม โอ้หาที่ซุกหาที่ซุกว้ายไม่ตายครับ ไม่ออกไม่ดิ้น คะแนนตอนนี้แปดนะครับดูลูกในมือเจมได้นะครับดูโค้ชเติบจะคุมยังไงถึงจะอยู่ ลูกนี้ถ้าคุมถ้าออกมาตีแตก จะโดนตีเฮ้ชนะไหมพี่ว่าคุมดีฮะแต่เสียแต้มหนึ่ง มันมันมันกินคล้ายๆยางมะม่วงมันติดแล้วมันมันเหนียวมันคันผมก็เลยเกาใช่ไหม ใช่ไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็หายถ้ามันเป็นคันแบบนี้ ที่เรากินมะม่วงกันวันนั้นแหละ มันมันมันเป็นตุ่มแล้วยางมะม่วงถูก ดูคนตกจะคุมโอ้ยคุมแซ่บ มันตัดนรก จัดนรกแต่ว่าได้แปดศูนย์แล้ว แต่ลูกเหลือสี่เลย ดูพี่พลจะทำยังไงตัวดูนะครับ ถ้าจะแต้มเพิ่มมีอย่างเดียวก็คือตีให้แตก แยกให้ออกอุ้ยได้สองแล้ว ตีลูกล่างครับ เสียลูกล่างอยู่ครับ <laughs> เอานะครับพี่พลต้องโดนแบบ แก่นออกใช่ไหมลูกนี้ตั้งเอา ตีเจม ถูกลูกนี้เจมทันทีครับพอแต้มแปดแล้วอะมือเข้าอาจจะไม่ได้โยนด้วย จะลงแก่นนะลูก เอ้าเจมตั้มเกินเจมครับ <laughs> ฮะ ใครแพ้อะ ใครแพ้อะใครแพ้ถามคนตึ๊บดูที่ใครแพ้
ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้
ไม่รู้นี่ก็ดูไม่ทันละ <laughs> ดู